และเราจริงๆคืออะไร เราจริงๆคือผู้ยึดติดผู้ยึดติดคืออะไร นะ ฝั่งที่เรามายึดติดเนี่ยคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าตัวเนี้ย พระเจ้าเรียกสังขตธรรม ธรรมะที่ถูกปรุงแต่งได้คุณสมบัติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างปรากฏเสื่อมเรื่อยๆอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่เกิดไม่ปรากฏ ดังนั้นจริงๆแล้วพวกเราทุกคนมีสภาวะของความไม่ตายอยู่ในตัวอยู่แล้ว นะ เพียงแต่เราตอนเนี้ยไม่รู้ ไม่รู้ว่ากายเนี่ยไม่ใช่เราไม่รู้ว่าใจเนี่ยไม่ใช่เราดันมาพอใจกับกายมาพอใจกับจิตมาพอใจกับสุขทุกข์อุเบกขามาพอใจกับความจำได้หมายรู้มาพอใจกับความคิดปรุงแต่ง เรากำลังพอใจในสิ่งที่ไม่ใช่เรา และเมื่อเรายึดตรงนี้แล้วเรายึดแบบไม่ปล่อย มันก็เลยไม่รู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นสภาพที่ไม่ตายอยู่เดิม ดังนั้นการได้นิพพานหรือการหลุดพ้นไม่ได้ไปได้อะไรของใหม่มาไม่ใช่เป็นการกลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเอง เข้าใจไหม สภาพเดิมที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีอยู่แล้วแต่ดันมาหลงยึดให้ของแก่เจ็บตาย ซึ่งเราแก่เจ็บตายเนี่ยเปลี่ยนมากี่ภพแล้วใช่ไหม เกิดเป็นโคกระบือแพะแกะไก่เกิดเป็นคนรวยคนจนเป็นพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิง เป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนพิการตลอดกาลยาวนาน เราก็ลืมตลอด เพราะเราไม่ได้สดับในคำตถาคตไม่ได้ฝึกฝนอืม